วันนี้เราจะมาลองกินนะคะว่าไอ้เจ้าตัวนี้รสชาติจะเป็นยังไง ไปเห็นในรีวิวบางคนก็บอกว่าอร่อย บางคนก็บอกไม่อร่อย คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆไงว่ามันดีหรือไม่ดีเราต้องลองเองนะคะ นี่ซอสแบบจุกๆ เราจะชิมซอสก่อนเลย หวานๆ ทีนี้ชิมตัวแป้ง หนึบๆ ทีนี้กินด้วยกัน ก็อร่อยอยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ ไม่ใช่ไม่ได้นะ ได้อยู่ เราว่า ถ้าเต็มสิบเราให้ประมาณ ประมาณเจ็ด อืม กินได้ อร่อยดี อืม